สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยค่ะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของอะไรนั้น วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการประสมคำสระอะ สระอิ สระอึ สระอุ สระเอะ และสระแอะค่ะเด็กๆในหนังสือเรียนรายวิชาภาษาไทยค่ะหลักภาษาและการใช้ภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ดำเนินการสอนโดยนางสาวไพลินขับกล่อมหรือที่นักเรียนเรียกว่าครูปอนั่นเองค่ะ เนื้อหาของการประสมคำในสระต่างๆนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ ก่อนอื่นที่เราจะเข้าไปเรียนในเนื้อหานั้นเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันดีกว่าค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้มีด้วยกันทั้งหมดสามข้อนะคะเด็กๆข้อที่หนึ่งนักเรียนสามารถอ่านออกเสียงคำข้อความและเรื่องสั้นๆได้ถูกต้อง ข้อสองนักเรียนสามารถอ่านและเขียนสะกดคำที่ประสมสระอะสระอิสระอือสระอุสระเอะและสระแอะ รวมไปถึงคำที่มีตัวสะกดได้ค่ะ และข้อสามนักเรียนสามารถพูดแสดงความคิดเห็นและความรู้สึกจากเรื่องที่ฟังและพูดได้ค่ะ นี่คือจุดประสงค์การเรียนรู้ที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้กันใน วันนี้นะคะ ทีนี้เรามาเข้าสู่การประสมคำกันดีกว่าค่ะเด็กๆการประสมคำ ข้อหนึ่ง การประสมคำกับสระอะ คือการนำพยัญชนะกับสระอะมาผสมกัน โดยเขียนสระอะอยู่หลังพยัญชนะค่ะเด็กๆเด็กๆฟังแล้วอาจจะยังไม่เห็นภาพคุณครูมีตัวอย่างมาให้นักเรียนดูค่ะการผสมคำกับสระอะนะคะพยัญชนะผสมกับสระอะมาให้นักเรียนดูค่ะ คำแรก ปอปา กับสระอะ เราอ่านได้ว่า ปอ อะ ปะ เห็นไหมคะ พยัญชนะตามด้วยสระอะเห็นไหมคะสระอะจะอยู่ด้านหลังของพยัญชนะนะคะเด็กๆต่อมาคำที่สองชอชิงกับสระอะ เราอ่านว่า ชอ อะ ฉะ คำที่สามค่ะ นอหนูกับสระอะ เราอ่านว่า นอ อะ นะ นะคะ เหล่านี้คือพยัญชนะผสมกับสระอะ โดยที่สระอะจะอยู่หลังพยัญชนะค่ะ และนี่คือหน้าตาของสระอะค่ะเด็กๆ ต่อมาค่ะ การประสมคำ ข้อสอง การประสมคำกับสระอิ คือการนำพยัญชนะกับสระอิมาผสมกัน โดยเขียนสระอิอยู่เหนือพยัญชนะ อยู่เหนือพยัญชนะก็คืออยู่บนของพยัญชนะนะคะเด็กๆ เรามาดูกันว่าหน้าตาของสระอิอยู่เหนือพยัญชนะเขียนอย่างไรคะ ตอเต่ากับสระอิ นักเรียนเห็นไหมคะว่าสระอิอยู่เหนือพยัญชนะหรืออยู่บนหัวของพยัญชนะนั่นเองค่ะ ตอเต่ากับสระอิ เราอ่านว่า ตอ อิ ติ สอเสือกับสระอิ เราอ่านว่า สอ อิ สิ ไม่ซินะคะ มันเป็นเสียงสอเสือนะคะ ไม่ใช่ซอโซ่นะคะ สอ อิ สิ ซอโซ่กับสระอิ เราอ่านว่า ซอ อิ ซิ เห็นไหมคะ ความแตกต่างของเสียงสอเสือกับซอโซ่ สอเสือเราอ่านว่า สอ อิ สิ ซอโซ่เราอ่านว่า ซอ อิ ซิ นะคะ และนี่คือรูปร่างหน้าตาของสระอิค่ะเด็กๆ ต่อมาค่ะ การประสมคำข้อที่สาม การประสมคำกับสระอึนะคะ ลักษณะของสระอึจะเหมือนกับสระอิค่ะ เพียงแต่เพิ่มกลมๆตรงหางของสระอิเข้าไปนะคะ เราจึงอ่านเป็นสระอึค่ะ คือการนำพยัญชนะกับสระอึมาผสมกัน โดยเขียนสระอึอยู่เหนือพยัญชนะ หรืออยู่บนหัวของพยัญชนะนั่นเองค่ะ มาดูซิว่าลักษณะของการเขียนพยัญชนะกับสระอึเขียนอย่างไรคะ ตอเต่ากับสระอึเห็นไหมคะ สระอิแต่เพียงเราเติมวงกลมตรงที่หางของสระอิเข้าไป มันก็จะกลายเป็นสระอึนะคะ ตอเต่ากับสระอึเราอ่านว่า ตอ อึ ตึ หอหีบกับสระอึ เราอ่านว่า หอ อึ หึ ต่อมาค่ะ รอเรือกับสระอึ เราอ่านว่า รอ อึ รึ นะคะ และนี่คือหน้าตาของสระอึค่ะเด็กๆ ต่อมาค่ะ การประสมคำข้อที่สี่ การประสมคำกับสระอุ นะคะ สระอุ คือการนำพยัญชนะกับสระอุมาผสมกัน โดยเขียนสระอุอยู่ใต้พยัญชนะค่ะ ตอนนี้เราเปลี่ยนมาอยู่ใต้ของพยัญชนะนะคะ เรามาดูกันว่าลักษณะของการเขียนพยัญชนะกับสระอุเขียนอย่างไร ดอเด็กกับสระอุ นักเรียนเห็นสระอุไหมคะ ม้วนวงกลมแล้วก็ขีดลงมา เห็นไหมคะ อันนี้คือหน้าตาของสระอุนะคะ ดอเด็กกับสระอุ เราอ่านว่า ดอ อุ ดุ ผอผึ้งกับสระอุ เราอ่านว่า ผอ อุ ผุ ยอยักษ์กับสระอุ เราอ่านว่า ยอ อุ ยุ นะคะ และนี่คือหน้าตาของสระอุค่ะเด็กๆ ต่อมาค่ะ การประสมคำข้อที่ห้า การประสมคำกับสระเอะ เห็นไหมคะ สระเอ กับสระอะ เราอ่านเป็นสระเอะนะคะ คือการนำพยัญชนะกับสระเอะมาผสมกัน โดยเขียนพยัญชนะอยู่ตรงกลางของสระเอ กับสระอะนะคะ เรามาดูกันว่าลักษณะของการเขียนพยัญชนะอยู่ตรงกลางของสระเอะเขียนอย่างไรนะคะ อ่า นักเรียนเห็นแล้วเห็นไหมคะ นำพยัญชนะเขียนตรงกลางระหว่างสระเอกับสระอะ ก็คือตัวลอลิงคำนี้นะคะ ลอลิงกับสระเอ เราอ่านว่า ลอ เอ เละ ตอเต่ากับสระเอ เราอ่านว่า ตอ เอ เตะ กอไก่กับสระเอ เราอ่านว่า กอ เอ เกะ นะคะ และนี่คือหน้าตาของสระเอะค่ะนะคะ สระเอะนะคะ การประสมคำข้อที่หก การประสมคำกับสระแอะนะคะ เมื่อกี้สระเอะนะคะ สระแอะก็คือสระแอกับสระอะรวมกันเราอ่านว่าเป็นสระแอะนะคะ คือการนำพยัญชนะกับสระแอะมาผสมกัน โดยเขียนพยัญชนะอยู่ตรงกลางของสระแอะ เราไปดูกันว่ารูปร่างหน้าตาของการเขียนพยัญชนะอยู่ตรงกลางของสระแอะเขียนอย่างไรนะคะ กอไก่ เห็นไหมคะกอไก่กับสระแอะกอไก่จะอยู่ตรงกลางระหว่างสระแอกับสระอะหรือเราเรียกว่าสระแอะนะคะ อ่านว่า กอแอะแกะ พอพานกับสระแอะเราอ่านว่า พอแอะ แพะ นอหนูกับสระแอะ เราอ่านว่า นอแอะแนะ และนี่คือหน้าตาของสระแอะค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับการอ่านผสมคำกับสระต่างๆที่ครูกำหนดมาให้ในวันนี้ พอจะอ่านออกเสียงกันได้บ้างไหมคะ นักเรียนต้องฝึกฝนในการอ่านคำกับสระนะคะ อย่างที่คุณครูบอกว่านักเรียนจะต้องจำพยัญชนะไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัว และก็สระในภาษาไทยทั้งหมด สามสิบสอง เสียงให้ได้ และนักเรียนก็จะอ่านออกเสียงและสะกดคำได้ค่ะ ทีนี้เรามาฝึกอ่านสะกดคำกันดีกว่าค่ะเด็กๆ คุณครูมีคำมาให้นักเรียนอ่านสะกดคำค่ะ เดี๋ยวเราไปอ่านกันทีละคำดีกว่านะคะว่าสะกดอย่างไร คำแรกค่ะ เห็นไหมคะ คุณครูให้ช่องมาทั้งหมดกี่ช่องคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ช่อง และก็มีคำมาให้ทั้งหมด ห้า คำค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคำแรกค่ะ คำแรกเราอ่านว่าลอลิงกับสระอะนะคะ เราอ่านว่าละนะคะ พยัญชนะคืออะไรคะเด็กๆ พยัญชนะก็คือลอลิงค่ะ นะคะ สระสระอะค่ะนะคะ ลอลิงกับสระอะ เราสะกดว่าลออะ อ่านว่าระค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ ช่องของคำกับช่องของอ่านว่า เห็นไหมคะ ช่องแรกกับช่องสุดท้าย คำนะคะ เมื่ออ่านสะกดคำแล้วจะต้องเขียนเหมือนกันนะคะ ต่อมาคำที่สองค่ะ จอจานกับสระอุ นะคะ พยัญชนะก็คือจอจานค่ะ สระอะไรคะเด็กๆ สระอุค่ะ สะกดว่าจออุ อ่านว่าจุ นะคะ ต่อมาค่ะ ตอเต่ากับสระอึ พยัญชนะก็คือตอเต่าค่ะ สระอะไรคะเด็กๆ สระอึ นะคะ สะกดว่าตออึ อ่านว่าตึนะคะ ต่อมาค่ะ สอเสือกับสระอิ พยัญชนะก็คือสอเสือ ตามด้วยสระอะไรคะ สระอิค่ะ สะกดว่าสออิ อ่านว่าสิค่ะ ต่อมาค่ะ ยอยักษ์กับสระแอะ พยัญชนะก็คือยอยักษ์ค่ะ สระอะไรคะเด็กๆ สระแอะค่ะ สะกดว่ายอแอะ ยอแอะ อ่านว่า แยะค่ะ อันนี้คือการฝึกอ่านสะกดคำนะคะ เด็กๆ ให้คำมาและนักเรียนต้องมาแยกด้วยว่าพยัญชนะคือตัวใด สระคือตัวใด สะกดอย่างไร และก็อ่านว่าอย่างไรนะคะ ทีนี้เรามาฝึกอ่านคำกันดีกว่าค่ะเด็กๆ ครูมีคำมาให้นะคะ แล้วนักเรียนก็ต้องทำไมคะ อ่านคำให้ได้นะคะ คำแรกที่ให้มาคือคำว่าอะไรคะ มะลิ คำที่สองสระเอะ เราอ่านว่า เละเทะ นะคะ คำที่สามสระอะกับสระอุ เราอ่านว่า ทะลุ ต่อมาค่ะสระอีกับสระอา เราอ่านว่า วิชา นะคะ ต่อมาค่ะสระแอะกับสระอำเราอ่านว่า แนะนำนะคะ ต่อมาค่ะสระอะกับสระอา เราอ่านว่า กะลา ต่อมาค่ะสระแอะกับสระอู เราอ่านว่า แคะหู ต่อมาค่ะสระเอะกับสระอะ เราอ่านว่า เอะอะ นะคะ อันนี้คือการฝึกอ่านคำโดยที่เราไม่ต้องสะกดคำ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ว่าพยัญชนะตัวนี้คือตัวอะไร และก็สระเสียงนี้คืออ่านออกเสียงอย่างไรนะคะ นี่คือการฝึกอ่านคำนะคะ ทีนี้เรามาฝึกอ่านเพิ่มเติมกันบ้าง คุณครูจะให้ประโยคนักเรียนมา แล้วให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะ อ่านประโยคโดยที่ไม่ต้องสะกดคำนะคะ ประโยคแรก นักเรียนเห็นแล้ว นักเรียนพอจะอ่านได้ไหมคะว่า อ่านว่าอย่างไร นะคะ ประโยคแรกก็คืออะไรคะ อา พา น้ำฟ้า และวายุ มา ภูเขา ประโยคที่สองค่ะ ภูเขามีป่า ในป่ามีเสือ มีชะนี อาชี้ให้น้ำฟ้า และวายุดูกระแต ทุกคนไม่ส่งเสียงอึกกระทึก เวลาดูกระแต นะคะ อันนี้คือการอ่านเป็นประโยคนะคะ โดยที่เราไม่ต้องสะกดคำนะคะ อ่า ต่อมาค่ะ เมื่อเราได้เรียนรู้แล้ว เราก็จะเข้าสู่ภาระงานของชั่วโมงนี้ค่ะ ให้นักเรียนนำหนังสือแบบฝึกหัดรายวิชาภาษาไทยค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เด็กๆ เล่มสีฟ้าค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ งานของเราในวันนี้ก็เราจะทำในหน้าที่ สามสิบสาม และ สามสิบสี่ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าตาของงานในวันนี้ในหน้า สามสิบสี่ สามสิบสาม และ สามสิบสี่ จะเป็นอย่างไร มาดูในหน้า สามสิบสาม ค่ะ ในข้อแรกนะคะ เขาให้นักเรียนอ่านออกเสียงคำที่อยู่ในดอกไม้ แล้วก็ระบายสีดอกไม้ตามที่กำหนด เพราะฉะนั้นในตารางสี่เหลี่ยมข้างบนนะคะ เขาก็จะกำหนดสระมาให้นักเรียนก็จะมีสระอะ สระอิ สระอึ สระอุ สระเอะ และสระแอะ นะคะ คำที่ผสมด้วยสระต่างๆตามที่กำหนด แล้วก็ระบายสีตามที่เขากำหนดให้ นะคะ สระอะให้นักเรียนระบายสีแดงนะคะ สระอิให้นักเรียนระบายสีฟ้า สระอึให้นักเรียนระบายสีชมพู สระอุให้ระบายสีเขียว สระเอะระบายสีส้ม สระแอะระบายสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคำที่อยู่ในดอกไม้ นะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง นะคะ คำแรกเลยค่ะนะคะ วงกลมสีเหลืองเห็นไหมคะ กอแอะแกะ นะคะ ต่อมาค่ะ ลอเอะเละ สออิบอสิบ นะคะ รออึรึ ตอเอะเตะ คอแอะแคะ ยออุยุ มออะมะ รออะระ มะระ จออะจะ พอแอะแพะ ถออึงอถึง รออิริ ดออุดุ นะคะ เพราะฉะนั้นคำในดอกไม้เนี่ยคือคำที่ผสมกับสระต่างๆนะคะ ตามที่กำหนดมาให้ ให้นักเรียนเนี่ยระบายสีดอกไม้ตามสีที่กำหนดให้ก็คือตามสระที่กำหนดสีให้นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะทีละสระ นะคะ สระอะระบายด้วยสีแดง มีคำว่าอะไรบ้างคะเด็กๆ สระอะระบายด้วยสีแดงก็จะมีคำว่า จออะจะนะคะ มีคำว่าอะไรอีกคะที่ผสมกับสระอะ และระบายด้วยสีแดง นั่นก็คือ มะระนะคะ มออะมะ รออะระ มะระ หมดหรือยังคะเด็กๆ คำที่ผสมด้วยสระอะ หมดแล้วนะคะ ทีนี้เราไปดูคำที่ผสมด้วยสระอิ เราจะต้องระบายด้วยสีฟ้าค่ะ มีคำว่าอะไรบ้างคะสระอิระบายด้วยสีฟ้า ก็จะมีคำว่า สออิบอสิบ มีคำว่าอะไรอีกคะ รออิริ นะคะ รออิริ หมดหรือยังเอ่ย หมดแล้วนะคะ ทีนี้เราไปดูคำที่ผสมกับสระอึค่ะ สระอึระบายด้วยสีชมพูนะคะ ระระบายด้วยสีชมพูมีคำว่าทออึงอถึง นะคะ แล้วก็มีคำว่ารออึรึ นะคะ หมดหรือยังคะ หมดแล้วนะคะ คำที่ผสมกับสระอุค่ะ สระอุระบายด้วยสีเขียวค่ะ เราก็ไปดูคำในดอกไม้ว่าคำใดที่ผสมด้วยสระอุ สระอุก็จะมีคำว่า ยออุยุ ดออุดุ นะคะ ต่อมาค่ะคำที่ผสมกับสระเอะ ต้องระบายด้วยสีส้มนะคะ ก็จะมีคำว่า ลอเอะเละ ตอเอะเตะ นะคะ และคำที่ผสมด้วยสระแอนะคะ ต้องระบายด้วยสีเหลืองก็จะมีคำว่า กอแอะแกะ นะคะ แล้วก็พอแอะแพะนะคะ แล้วก็ตามด้วยคอแอะแคะ หมดหรือยังคะเด็กๆ หมดแล้วค่ะนะคะ ให้นักเรียนระบายสีลงไปนะคะ ให้สวยงามนะคะ และนี่คือการอ่านออกเสียงคำนะคะ ในหน้า สามสิบสาม นะคะ ที่นักเรียนจะต้องทำนะคะ ต่อมาค่ะ ในหน้า สามสิบสี่ ค่ะ ให้นักเรียนประสมพยัญชนะกับสระ แล้วเขียนและอ่านสะกดคำนะคะ เขาก็จะมีช่องพยัญชนะ มีช่องสระ มีช่องคำ แล้วก็สะกดว่าให้นักเรียนนะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างเช่น เขาให้พยัญชนะลอลิงมานะคะ ลอลิงมา เห็นไหมคะ เด็กๆ เห็นไหมคะ พยัญชนะลอลิงมา นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ตัวอย่างที่เขาให้ เขาให้ลอลิงมา แล้วก็ตามด้วยสระเอนะคะ แล้วก็เอาพยัญชนะกับสระมาผสมกัน ก็จะได้คำว่าเละนะคะ คำว่าเละนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเขียนและอ่านสะกดคำ เพราะฉะนั้นลอลิงกับสระเอะเราก็จะอ่านว่าลอเอเละนะคะ ลอเอเละนะคะ ตามนี้นะคะเด็กๆนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูในข้อแรกค่ะ ข้อแรกเขาให้คำว่าอะไรคะ เขาให้พยัญชนะพอพาน แล้วก็ตามด้วยสระแอะนะคะ พอพานกับสระแอะ เราอ่านว่าแพะนะคะ สะกดว่ายังไงคะเด็กๆ เราก็สะกดว่า พอแอะแพะนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อสอง ดอเด็กกับสระอุนะคะ ก็คือคำว่าดุ สะกดว่า ดอ อุ ดุ นะคะ ข้อสาม บอใบไม้กับสระอิ เราอ่านว่าบิ สะกดได้ว่า บอ อิ บิ ข้อสี่ค่ะ นอหนูกับสระอะ เราอ่านเราได้คำว่านะ สะกดว่านออะนะ ข้อห้าค่ะ ตอเต่ากับสระเอะ ก็จะเป็นคำว่าเตะ สะกดว่า ตอ เอะ เตะ ข้อหก หอหีบกับสระอึ ก็คือคำว่าหึ สะกดว่า หอ อึ หึ ข้อเจ็ดค่ะ จอจานกับสระอะ ก็จะได้คำว่าจะ สะกดว่า จอ อะ จะ สอเสือ ข้อแปดค่ะ สอเสือกับสระอุ ก็คือคำว่าสุ สะกดว่า สอ อุ สุ นะคะ และนี่คือการผสมประสมพยัญชนะกับสระ แล้วก็อ่านแล้วก็เขียนสะกดคำนะคะ เพราะฉะนั้นงานของวันในชั่วโมงนี้นะคะ ก็จะเป็นในหนังสือแบบฝึกหัดภาษาไทยหน้า สามสิบสี่ และหน้า สามสิบห้า นะคะ ที่สำคัญนักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อชั้นและเลขที่ทั้งสองหน้าเลยนะคะ เพื่อที่สะดวกในการตรวจงานค่ะ นะคะ วันนี้หมดเวลาของคุณครูปอแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้ครูปอไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ